สวัสดีค่ะญาติธรรมและกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ใกล้จะปีใหม่แล้ว สังเกตไหมคะ พอปีใหม่เนี่ย ทุกๆคนส่วนใหญ่ ก็เหมือนมีพันธสัญญา มีสัจจะวาจากับตัวเอง ว่าจะเริ่มทุกอย่างใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยบางอย่างที่เราอยากจะเริ่มต้นใหม่ ประเด็นอยู่ที่ว่าเราอะรู้ไหมว่าเราควรต้องเริ่มอะไร เมื่อก่อนเนี่ย ดิฉันก็ปกติทั่วไปค่ะ ปีใหม่แล้วจะเริ่มต้นใหม่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น แต่นับตั้งแต่ที่ได้เข้ามาศึกษาธรรมะ ได้เข้ามาลิ้มรสธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็พบว่าการที่เราตั้งสัจจะกับตัวเอง สัจจะวาจา วาจาที่เป็นความจริงที่มันออกมาจากใจเรา มันออกมาจากสิ่งต่างๆที่ผ่านมา1ปีที่เราประสบพบเจอ และเราก็เริ่มต้นใหม่ทุกปี ด้วยการตั้งสัจจะวาจา ปีที่ผ่านมาคือปีเนี้ยปี 2567 ก็ตั้งสัจจะวาจาตั้งแต่ต้นปีว่า จะตั้งใจปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เช้า1ชั่วโมง เย็น1ชั่วโมง เพราะว่า คิดเอาเองนะ คิดเอาเองว่าการทำวิปัสสนาเนี่ย คือตามที่ครูบาอาจารย์ได้สอนมาเนี่ย การทำวิปัสสนาตามความเข้าใจของดิฉันนะคะ ก็คือการขจัดสังขารเก่าที่มันสะสมอยู่ในก้นลึกของจิต เพื่อที่จะกระจัดสิ่งเหล่านั้นให้มันค่อยๆเบาบางขึ้นเบาบางขึ้นเบาบางขึ้น เพราะ เมื่อเราขจัดสังขารเก่าให้มันเบาบางขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่เช่นยกตัวอย่างเช่น ดิฉันเนี่ยเห็นหน้าตาแบบนี้ ก็เป็นคนที่ติดมากกับ เรื่องของ โทรศัพท์ มือถือที่มันออกมาใหม่ทุกปีทุกปีแล้วก็มันมีออปชัน ต่างๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเราได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มาเพราะว่าเครื่องใหม่มันมีออปชัน1 2 3 4 5ที่มันต่างกับ ตัวเก่า อย่างล่าสุดเนี่ยก็จะมีระบบปฏิบัติการ AI มีเรื่องของการแปลภาษาซึ่งเราก็รู้สึกว่าเครื่องเก่าเราไม่มี เราอยากได้เครื่องใหม่เป็นกิเลสมาก แล้วดิฉันก็ ตกเป็นเหยื่อกิเลสตัวเอง แต่ถ้าเราอะ ขจัดเรื่องนี้ ค่อยๆขจัดเรื่องนี้ออกไป พอมีโทรศัพท์ใหม่มา มันอาจจะยังคงมีกิเลสเหลืออยู่ แต่มันก็จะ เบาบาง ความต้องการในครั้งก่อน มันถูกสังขารปรุงแต่ง และเก็บไปอยู่ในสัญญา จำได้ไหมรู้มันเข้าไปอยู่ในสัญญา พอเราไป ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นอะไรก็ตามแต่ที่เราเคยอยากได้มันก็ส่งสัญญาณไปที่สัญญาสัญญาตัวเก่าก็จะตื่นขึ้นมา แล้วก็มันรวมกับตัวใหม่ ส่งสัญญาณไป สังขารก็จะ สังขารไอ้ที่เรารับรู้ใหม่เนี่ย มันก็จะ เดินทางมาบวกกับสัญญาตัวเก่า มันก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็มีพลังมากขึ้น เนี่ยมันคือการทำงานปกติของจิตเนาะ ซึ่ง ถ้า เรา เป็นคนธรรมดาทั่วไปเราอาจจะแยกหรืออาจจะมองเห็นสิ่งต่างๆที่ดิฉันพูดเนี่ยมันไม่ได้เป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้นะเพราะทุกครั้งที่ตาเห็นหูได้ยินปุ๊บมันจะประมวลผล คือไม่รู้ว่าเศษเสี้ยวความเร็วเนี่ยมันแค่ไหนแต่มันเร็วมากแล้วมันก็ประมวลผลปุ๊บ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  แล้วเราก็ คือการปรุงแต่งเนี่ยถึงบอกว่าจิตเวลาปรุงแต่งในแต่ละวันแต่ละวันเรารู้ไหมว่ามันปรุงแต่งวันละกี่เรื่อง มันเยอะมากเราไม่สามารถที่จะเอาปากกามาขีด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 ว่ามันกี่เรื่อง แต่ถ้าเราฝึกจิต ให้มันหยุด ให้มันหยุด คือให้มันมีสติ สติคือเครื่องกั้น หยุด หยุดคิดก่อนนะ เธออยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ใช่ไหม โทรศัพท์เครื่องเก่า มันชำรุดเสียหายหรือยัง มัน ยังใช้ได้อยู่ไหม มันสิ้นเปลืองหรือเปล่า มันมีความจำเป็นแค่ไหน คือสติเนี่ย หยุดสัมปชัญญะประมวลผล โยนิโสมนสิการ ดึง เรื่องราวต่างๆมาประกอบการพิจารณา แต่ถ้าเราไม่มีสติ มันก็จะมีเหตุผล มันก็จะปรุงแต่ง ก็มันมีออปชั่นใหม่ ก็มันดีกว่ากล้องมันก็เยอะกว่าถ่ายรูปก็สวยกว่า มันอย่างนั้นอย่างนี้ เนี่ย ซ้ายขวาซ้ายขวา มันก็จะตีกัน แต่ถ้าเรามีสติ สัมปชัญญะ และวิปัสสนากรรมฐานตลอดบ่อยๆทุกๆวัน มันก็ช่วยได้ เพราะฉะนั้นเมื่อต้นปี 67 ดิฉันก็เลยตั้งสัจจะวาจากับตัวเองว่าจะต้องวิปัสสนากรรมฐานเช้า เพื่อที่จะทำให้จิตใจเราพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆในวันใหม่ เย็นเพื่อที่จะขจัด สิ่งต่างๆที่มันเข้ามา ในจิตใจเราตั้งแต่เช้าถึงเย็น แล้วก็เข้านอนอย่าง มีความสุข ปราศจาก สิ่งมัวหมอง ที่เข้ามาในแต่ละวัน ดิฉันทำวิปัสสนาเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราเพราะว่าเดือนมกราเนี่ยดิฉันไปวิปัสสนาที่ศูนย์มา วันที่3มกราคม2567ใช่ไหม ดิฉันกลับมาดิฉันก็ปฏิบัติเช้าเย็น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  จนมีเหตุ ให้ดิฉันเนี่ย หยุดปฏิบัติ แต่ถามว่าหยุดปฏิบัติแบบนั่งหลับตา หยุดเพราะว่ามันทำไม่ได้มัน เกิดอุบัติเหตุ ไปเจอไปตกบันไดแล้วก็กระดูกนิ้วก้อยเท้าเนี่ยแตกก็นั่งไม่ได้แล้วก็ คือมัน เหมือนแบบเราต้องดูแลตัวเอง ก็เลยทำให้เราเนี่ยห่างจากการวิปัสสนาแบบนั่งสมาธิเนี่ย ประมาณ4เดือน ดิฉันก็เริ่มกลับมาวิปัสสนา ก่อนหน้านี้ ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมา แต่ด้วยความที่เรามีฐานในการที่ปฏิบัติทุกวัน มันก็เลยให้เราเนี่ยได้ทำสมาธิ ในระหว่างที่เราใช้ชีวิตปกติ การที่นอนกระดูกเท้าแตกแล้วต้องใช้ไม้ค้ำยันเนี่ยดิฉันได้เรียนรู้ธรรมะมากมาย กับได้เรียนรู้ชีวิตจริง ตอนที่เรานอนนิ่งๆไม่ได้ไปไหนเนี่ย เราได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายทำให้เราเข้าใจคำว่า พอ พอ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เพราะเรานอนอยู่บ้าน เราทำอะไรไม่ได้ เราใส่เสื้อผ้าแค่วันละชุดเท่านั้น ข้อ2ด้วยความที่เป็นคนที่เป็นคุณนายระเบียบ เสื้อทุกตัวต้องรีด แต่พอตอนที่นอนเจ็บอยู่ ให้ลูกเอาไปปั่น ตากแห้งเสร็จ พับเอามาใส่ได้ สิ่งต่างๆที่มันเข้ามาเป็นเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มันเป็นประสบการณ์ที่สอนให้ดิฉันได้เรียนรู้ธรรมะมากมาย ดิฉันก็ค้นพบว่า เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าคือของสิ้นเปลือง ที่เราเอาเงินลงไปทุ่มไปทุ่มไปทุ่มไปซื้อไปซื้อไปซื้อ สุดท้ายมันเกินความจำเป็น นี่คือความโชคดีที่ดิฉันน่ะอยู่ในเส้นทาง ดิฉันยังอยู่ในลู่ของธรรมะอยู่ตลอดเวลา ดิฉันน่ะเคยเอาเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าไปบริจาคนับครั้งไม่ถ้วน คือมากกว่า10ครั้งอะนับไม่รู้กี่ครั้ง แต่มันยังคงเยอะอยู่ พอเราได้นอนเจ็บอยู่อะแล้วเราก็ทำวิปัสสนาโดยการที่เรามีสติพิจารณาลมหายใจต่างๆนะ เราก็ค้นพบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของสิ้นเปลืองมาก ถ้าตีเป็นเงินนะมันหลายล้านเลยนะ ที่เราเกิดมาแล้วเราใช้ของเหล่านี้ไป ขอบคุณตัวเองจริงๆที่ยังอยู่ในเส้นทางนี้ ขอบคุณธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนเอาไว้ และดิฉันได้เดินทางในเส้นนี้ แล้วทำให้ดิฉันมีสติสัมปชัญญะมากขึ้นกับสิ่งที่เข้ามา กระทบเราในแต่ละวันแต่ละวัน เดือนที่ปีที่ผ่านมาปี 2567 ที่กำลังจะหมดไป สัจจะวาจาที่ตั้งไว้กับตัวเองว่าจะปฏิบัติเช้าเย็นเนี่ย ถ้า 100% เนี่ยดิฉันก็ทำได้ประมาณสัก ก็คิดว่าประมาณสัก 70% ขึ้นไป ตอนนี้กำลังจะสิ้นปี 2517 จะก้าวเข้าสู่ปี 2568 ดิฉันก็ตั้งสัจจะกับตัวเองอีกแล้ว อีกแล้วครับ ตั้งสัจจะกับตัวเองว่า ดิฉันจะหยุด ที่จะนำของสิ้นเปลืองเข้าบ้าน เพื่อนๆคะ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ ว่าดิฉันจะทำได้ไหม คือเมื่อก่อนเนี่ย มันจะมีเทศกาลเซลล์ 50% มันจะมี Mid Year Sale แล้วก็มันมีจริงๆแล้วมันก็มีปีละประมาณ3รอบอะ ต้นปีกลางปีและปลายปี พอเห็นเซลล์ตัวสีแดง เราก็ไม่รู้นะการตลาดของเขาเนี่ยจะทำแบบว่าเขียนเซลล์ตัวใหญ่แล้วก็สีแดง ซึ่งมันจะดึงดูดใจคนมาก ที่จะรีบก้าวเท้าเข้าไป ต่อไปนี้ ดิฉันจะบอกตัวเองว่า จำเป็นไหม แล้วก็ดูว่ากิเลสเนี่ยมันตัวใหญ่ไหม จะใช้ ธรรมะ นำชีวิต ในปี 2568 ให้ได้มากที่สุด เพื่อนๆ มันดูแล้วเนี่ยฟังดูแล้วเหมือนง่ายนะคะ แต่มันทำยากนะ กับคนที่เคยทำนิสัยแบบนี้มาบ่อยๆ ดิฉันกำลังแก้นิสัยส่วนนี้ของดิฉัน เดือนหน้าวันที่ 8 มกราคม 2568 ดิฉันจะไปศูนย์เพื่อปฏิบัติ 10 วัน คิดว่าต้นศักราชใหม่ น่าจะ ช่วยอะไรดิฉันได้บ้าง ขอกำลังใจเพื่อนๆนะคะ ใครมีประสบการณ์ใดแบ่งปันกันนะคะ สัญญาว่าจะช่วยเตือนดิฉัน แล้วสัญญาถ้าดิฉันพลาดพลั้งในการที่จะไปซื้อของไม่จำเป็น ดิฉันจะมาแจ้งนะคะ ช่วยดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันต้องแก้นิสัยตรงนี้ให้หายค่ะ เพราะตอนนี้ของไม่จำเป็นเต็มบ้านไปหมดแล้ว ดิฉันเก็บเอาไว้อีกถุงเบ้อเร่อเลยที่จะเอาไปบริจาค ถ้าไม่หยุด มันก็ไม่หมดสักทีที่ไม่จำเป็น ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ให้กำลังใจ ที่เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอให้ทุกคนพบแต่ความสุข ในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ ให้สุขภาพจิตและสุขภาพกายแข็งแรง เพื่อที่จะได้ยืนหยัดและผ่านสิ่งต่างๆไปได้ ขอให้มีความสุข เพราะความสุขมันจะมาพร้อมความแข็งแรง และเงินทองที่ทุกคนปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ